เอาละฮะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่เราก็อยู่กันใน map ไวกิ้งกันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคนะครับจาก part ที่แล้วที่เราได้สร้างเรือนี้ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยเราจะเดินทางไปจับไดโนเสาร์กันดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องการในส่วนของ narcotic มากๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังขาดอุปกรณ์อยู่นะคุณผู้ชม ผมขออนุญาตใช้เครื่องเน่าเนื้อละกันนะครับผมเพื่อความรวดเร็วในการที่เราจะมีเนื้อเน่ากันใช้นั่นเองคุณผู้ชมลืมเปลี่ยนภาษานะ โอเคจัดมาเลยนะครับผมเครื่องเน่าเนื้อนะ อ่ะเป็นอันนี้เลยนะครับผมเรามีเนื้ออยู่ประมาณสามร้อยกว่าอันนะคุณผู้ชมน่าจะเพียงพอในการเน่าเนื้ออยู่ โอเคผมจะเอาวางไว้ตรงไหนดีเนี่ยเอาไว้ ใกล้ๆนี้ละกันนะครับผม โอเคแล้วก็อันนี้เลยครับใส่เนื้อเข้าไปเน่าเลยนะคุณผู้ชม เปิดเครื่องรอสักครู่นึงก็จะได้เนื้อมาแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ผมได้ไป craft smithy แล้วก็เปลี่ยนแปลงอุปกรณ์เป็นเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ได้เหล็กมาเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมเผาก่อนแล้วกัน โอ้โหไม้เยอะมากคุณผู้ชม แบ่งไปสักสามร้อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เอาไปเผานะเราจะเดินทางไปยังบริเวณที่เป็นป่า Redwood นะครับผมอาจจะเดินทางไกลนิดนึงนะคุณผู้ชมนี่ต้องอ้อมเกาะฝั่งนี้ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนไปเนี่ยขอแวะเข้าฝั่งเพื่อเอาอาหารกินก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้ ไปถึงป่า Redwood กันได้แบบสบายๆนั่นเองแล้วก็อาจจะมีการแวะจับสัตว์ระหว่างทางด้วยนะ โอเคตอนนี้น่าจะใกล้ถึงฝั่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเอาเนื้อก่อน มีเนื้ออยู่นี่ครับผมที่เราเผาเอาไว้นั่นเองเมื่อ part ที่แล้วอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผมอยู่นี่นี่เองนะอุ้ยข้างหน้านี้มีดีโลด้วยนะเอามาเลยละกันนะครับผมทั้งหมดเลยที่เหลือก็ปิดไฟไปเลยครับผมแต่ผมขอลอง test damage crossbow หน่อยละกันนะครับผมเมื่อกี้เห็นตัว อะไรอยู่ในพุ่มไม้หรือเปล่าอ๋ออยู่นี่นะครับผมเออนี่นะครับผมกระโดดโอเคกระโดดหลบไม่ได้นะครับผมหลบไม่ไม่พอดีโอเคเรียบร้อยครับผมไปได้เวลาออกเดินทางกันแล้วครับผมผมอยากจะไปสำรวจบริเวณเกาะลาวาเหมือนกันนะครับเนี่ยเผื่อจะมีตัวน่าจับนะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ย ผมเอาเท่านั้นไปก่อนแล้วกันนะสำหรับไดโนเสาร์ไม่สิต้องเรียกได้ว่าค่าศพเอ้ยยาสูบตอนนี้เรายังไม่พอนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตออกเดินทางกันก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม เอาละครับตอนนี้ผมก็เริ่มออกเดินทางออกในทะเลแล้วนะคุณผู้ชม จริงๆก็วิวค่อนข้างสวยเลยนะครับเนี่ยสำหรับ map นี้เนี่ยถ้าเรามาสำรวจดีๆแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าซื้อเกมมาดู map ก็คุ้มแล้วนะคุณผู้ชม อันนี้ผมขับแบบใช้มุมมองแบบบุคคลที่สามหรือสี่ไม่รู้เหมือนกันนะอันก็เลยอาจจะแปลกๆหน่อยนะคุณผู้ชม อ๋อกดตัวดีจะเป็นการเลี้ยวหรือเปล่าเหมือนจะเลี้ยวไม่ได้นะครับเนี่ย โอเคต้องหันมุมกล้องเอานะคุณผู้ชมข้างหน้าของเราก็จะเป็นเกาะลาวานะครับผมผมอยากไป survey ดูเหมือนกันนะว่ามีอะไรน่าจับหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวขออนุญาตหันเรือก่อน เราจะไปป่า Redwood ก่อนนะครับผมเป็นบริเวณที่น่าสำรวจมากๆเลยเพราะว่า มีไดโนเสาร์อยู่หนึ่งชนิดนะครับที่ผมจะไปจับที่นั่นนั่นเองนะคุณผู้ชมอุ้ยคุณผู้ชมเหมือนผมจะเจอ เจอการจู่โจมจากใต้ท้องทะเลนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะมีปลาด้วยนะผมรีบเข้าฝั่งก่อนแล้วกันนะครับผมผมจะแวะฝั่งบริเวณแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันมีวัตถุดิบที่ผมต้องการอยู่นั่นก็คือคริสตัลนั่นเองขออนุญาตเทียบท่าก่อนนะครับผมแบบก่อนเมื่อกี้ใครมาเล่นงานเราวะเนี่ยเหมือนจะเป็นไอตัวปลาตัวนั้นนะครับผม เป็นปลาของ mod Addition นั่นเองนะครับคุณผู้ชมมา เราขึ้นฝั่งกันหน่อยแล้วกันนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวก่อน อ้าวมีโลมาด้วยนะครับเนี่ย อ่ะจับไว้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าเราจะยังเอามันไปด้วยไม่ได้นะโอเค แต่ผมคิดว่าน่าจะตามเราทันอยู่แหละอ่ะจับไปแพ็คคู่เลยนะครับผม ตามมาเลยเพื่อนโอเคให้มันตามเรามานะครับผม แต่จอดไว้นี่แหละเดี๋ยวให้มันว่ายน้ำตามเรือเรามานะ เหล็กเป็นไงบ้างโอ้โหได้เยอะมากคุณผู้ชมผมจะคราฟเป็นห่อเก็บเอาไว้แล้วกันนะ อ่าต้องใช้ไม้นะครับผมหนังเลยปะโอเค ไม่เอาอ่าดาบแล้วกันนะครับผมแล้วก็เคียวเกี่ยวไฟเบอร์นะโอเคประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวทำ narcotic เล็กน้อยนะ โอเคครับตอนนี้ผมขึ้นฝั่งมาแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โห แถวนี้เนี่ยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับมีเพโทรดอนด้วยนะไอตัวนั้นก็อยากได้เหมือนกัน สำหรับวัตถุดิบที่ผมต้องการเนี่ยนั่นก็คือคริสตัลนั่นเองครับผมซึ่งในถ้ำนี้เนี่ยตอบโจทย์เราแน่นอนคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะต้องเข้าไปในถ้ำก่อนนะครับผม พอเรามีคริสตัลแล้วเนี่ยเราจะสามารถพกพาไดโนเสาร์ได้สะดวกมากขึ้นนะ เป็นไงบ้างถ้ำโอ้โหมีอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับผม ถ้าเจอค้างคาวเนี่ยก็จะจับไปด้วยเลยนะแต่ว่าค้างคาวเนี่ยต้องใช้ถุงเลือดเพราะผม craft ถุงเลือดเตรียมไว้เลยแล้วกันนะครับผมเผื่อจะได้จับค้างคาวกันนะคุณผู้ชม อันนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวผม craft เลยแล้วกัน เผื่อมีโอกาสได้จับค้างคาวนั้นจะดีมากอุ้ย เจอ Ravager ด้วยนะครับผมไอตัวพวกนั้นเนี่ยต้องใช้ จริงๆต้องใช้คลับในการจับนะคุณผู้ชมจะ safe ที่สุดโอเคได้คริสตัลมาแล้ว ขออนุญาตถอยมาก่อนนะครับผมแล้วก็ craft เป็นลูกบอลนะลูกบอลหัวเรียมยังยังนะครับผม อันนี้แหละค่อนข้างจะจำเป็นมากๆเลยนะครับในการ เล่นนะครับผมเอาไว้ได้พาไดโนเสาร์ไปไหนมาไหนได้นั่นเอง ประมาณนี้อันนี้เก็บอะไรเอ่ยอันนี้ก็ drop คริสตัลเหมือนกันครับผม อ๋อต้องกดรัวๆนะคุณผู้ชม โอ้ดีมากเลยคุณผู้ชมมี rare flower ให้เราด้วยนะ อ๋อมัน drop แค่นี้แน่เลยคุณผู้ชมเป็นคริสตัลโอเคประมาณนี้ ผมอยากได้ Ravager ติดไม้ติดมือกลับไปมากเลยอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมีแพะด้วยแต่ว่าแพะตัวนั้นเนี่ยไม่รู้กินอะไรเหมือนกันนะทีเนี้ย Ravager ต้องใช้คลับเลยครับผมมา อันนั้นกระติกยางยืดเก็บไปก่อน มาเลยนะครับผมเลขหก ต้องล่อมาทีละตัวนะคุณผู้ชมเพื่อความปลอดภัย ทั้งชีวิตและทรัพย์สินไปเลยโดนไหมเนี่ย ไม่โดนนะครับผม ทางที่ดีเนี่ยต้องจับทีละตัวนะไม่งั้นอาจจะตายได้อุ้ยอุ้ยมันเห็นแล้วนะครับผม Come on แบชลีเดี๋ยวล่อมาก่อนนะครับผม ถือโบราให้พร้อมอุปกรณ์ save ชีวิตยังไม่เห็นตัวมาเลยอ๋อเจอแล้วนะครับผมโอเค ถ้าเรายิงมาจากด้านบนเนี่ยน่าจะง่ายนะโอเคผมใช้เป็นหนังกระติกดีกว่าเปลี่ยนใจ ยิงจากด้านบนเนี่ยน่าจะง่ายกว่านะคุณผู้ชมหวังว่ามันจะขึ้นมาด้านบนไม่เป็นนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เมื่อผมตีไปสักพักหนึ่งนะครับผมจนมันใกล้จะสลบเนี่ยพอผมทำมันสลบปุ๊บ มันหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคุณผู้ชมสำหรับ Ravager นะ ผมตีมันหลับแถวๆนี้แหละแต่ว่า ไม่รู้มัน bug หรืออะไรผมมุมนี้เลยนะผมมันติด bug ผมก็เลยตีมันแล้วมันก็น่าจะใกล้หลับแล้วแหละมันก็หายไปเลยนะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันนะน่าเสียดายมากเลยผมเกือบตายเลยนะเมื่อกี้จากการที่ไปไล่ฟัดกับมันเนี่ยคุณผู้ชมอุ้ยดูเหมือนเราจะเจอของดีเข้านะเนี่ยคุณผู้ชม แย่แล้วหนีดีกว่านะครับผมบริเวณนี้นี่ค่อนข้างจะอันตรายมากๆเลยนะเมื่อกี้เหมือนผมเจอ raptor ด้วย เราได้วัตถุดิบเรามาแล้วนะครับผมเราไปกันดีกว่านะคุณผู้ชม ไปตามหาเจ้าตัวที่เราอยากจะจับจริงๆดีกว่านะมา บอกเลยว่าดาบผมแรงมากเมื่อกี้เราไปฟัน Ravager มานี่ ฟันแป๊บเดียวมันจะตายแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โหนี่เอาเรื่องมากครับผมเฮ้ยมันตามมาโอ้ยเต่าอย่าเพิ่งยุ่งเต่าถึงเวลาเราหนีลงน้ำแล้วนะคุณผู้ชม นี่ เขาเรียกว่ามีปลาตามมาด้วยสองตัวนะครับผมตามมาเลยเพื่อน หนีทีเล็กลงน้ำดีกว่านะคุณผู้ชม มาขึ้นแพกันดีกว่าเอาขึ้นไงเนี่ย โอเคขึ้นอย่างนี้นะผมไปออกเดินทางกันต่อนะคุณผู้ชมหนีทีเล็กนะ ไปยังป่า Redwood กันดีกว่านะครับผมโอ้เหมือนจะมีฉลามมากัดปลาเรานะครับเนี่ยเอาบัวดีครับรออะไร เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันจะตายแล้วนะครับผม นี่โดนผมสับโดนผมสับเออเรียบร้อยครับผม อ่ะได้อาหารมาแล้วเอามาให้ปลาเรากินนะครับผม โอ้มันก็มีเนื้ออยู่แล้วนี่หว่าอ่ะแบ่งไปครึ่งนึงนะ ผมเพิ่ม damage ให้ปลาแล้วกันนะครับจะได้แบบตีแรงๆหน่อยแล้วก็ movement speed เพิ่มเลือดไปด้วยนะครับผม อ่ะ ให้มันว่ายตามเรือเราทันนะคุณผู้ชมอันนี้เพิ่ม damage ไปเลย โอเคไปเดินทางกันต่อนะครับผมคุณผู้ชมตอนนี้มีกองทัพฉลามมาลุมโจมตีเรานะครับผม อุ้ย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  ผมว่าเราขึ้นเรือก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะแย่เอานะ โลมาเราโดนจู่โจมอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมในตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ไหนเนี่ยผมหาตัวมันไม่เจอนะคุณผู้ชมอ่าเจอแล้ว จู่โจมล้างแค้นนะครับผมโลมาผมตายไปแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ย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 แย่แล้วคุณผู้ชม รีบขับเรือเข้าฝั่งโดยด่วนปลาปลาจมเรือมานะครับผม ไอตัวนี้อาจจะทำบ้านเราแตกได้แล้วผมต้องหนีก่อนกัดไปทีนึงเรือโยกเลยนะคุณผู้ชม รีบเข้าฝั่งแล้วเราจะรอดนะครับผมอุ้ยตรงนั้นน่าอะไรวะน่ะหินหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ต้องเข้าฝั่งโดยบังเอิญเนื่องจากมีตัวโจมตีเรือเรานะคุณผู้ชม โอเค น่าจะปลอดภัยหายห่วง ส่วนโลมาก็น่าจะนัวกันอยู่ตรงนู้นนะครับผมโอเคตามมาแล้วนะเพื่อความปลอดภัยเนี่ยผมว่าเราเอาโลมาเราเก็บใส่บอลก่อนดีกว่านะคุณผู้ชม โอเคมานี่เลยเพื่อนโอ้ไม่นะ เรียบร้อยครับผมโลมาแตก เรารีบหนีก่อนดีกว่านะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมลองสำรวจบริเวณแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเรือเราโดนจู่โจมนะไม่รู้ว่าไอ้ปลานั่นเนี่ยมันยังไล่เราอยู่หรือเปล่านะครับผมอุ้ยดูเหมือนทีเล็กจะบุกมาใกล้ๆเรือเรานะครับเนี่ยรีบเพ่นก่อนดีกว่าโอ้โห ศัตรูรอบด้านจริงๆนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในทะเลหรือว่าบนบกนะคุณผู้ชมไว้ใจไม่ได้เลยที่เนี่ย รีบขับหนีกันเถอะคุณผู้ชมโอ้มันมาแล้วนะครับผม ปารีบเพ่นรีบเพ่น ทันไหมเนี่ย ทันอยู่นะครับผมมันตามเรือเราไม่ทันอยู่แล้วนะ มาสิมาสิหนีทันอยู่นะคุณผู้ชมโอ้โห เกือบไปนะคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเราต้องซ่อมเรือเราด้วยนะครับเดี๋ยวดูไอ้ตัวนั้นจู่โจมอีกเรือเราจะแตกเอาได้นะ ต้องแต่ต้องหาที่ซ่อมดีๆนะคุณผู้ชมตอนนี้มันไล่เรามาอยู่นะสำหรับ เดี๋ยวก่อน อุ้ยเนสซี่เหรอเนี่ยอ๋อเต่านะครับผมเต่าเต่าไม่มีอะไรนะ เป็นตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวจมเรือนะครับผมเราสามารถหนีได้หมดนะ แต่เจอตัวจมเรือเนี่ยเราก็จะเหนื่อยหน่อยนะคุณผู้ชมข้างหน้านั้นมีตัวจมเรือนะครับผมเดี๋ยวต้องออกเดินทางแบบ safe ๆแล้วคุณผู้ชม ก็เออต้องซ่อมเรือก่อนนะเอาละคุณผู้ชมผมว่าได้เวลาออกเดินทางกันแล้วนะครับผม อาจจะต้องหลบหลบเลี่ยงไอตัวนั้นนิดนึงนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเรือเราจะแตกได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน กดตัว เค กลับก่อนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของเรือนะ มาเราจะเลาะเลาะฝั่งไปแล้วกันนะครับผมไม่ไปกลางทะเลมาก เพราะอย่างที่เห็นว่ามีเจ้าถิ่นอยู่นะคุณผู้ชม ขอส่องใต้น้ำหน่อย โอเคเจ้าถิ่นมันไม่มายุ่งกับเรานะครับดีเลยเรือจะได้ไม่พังนะ ใกล้ถึง Redwood แล้วนะครับผมจากแผนที่เนี่ย อีกนิดเดียวนะครับผมโอ้จะบอกได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอีกบริเวณหนึ่งที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมแต่ว่าใต้น้ำเนี่ยก็อันตรายมากๆเช่นเดียวกัน อย่าได้แหย่มลงไปว่ายเด็ดขาดเลยนะครับเนี่ยแถวนี้เนี่ย มีทั้งไดโนเสาร์อะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะครับผม แต่ว่าเราอยู่บนแพเราก็ปลอดภัยไปอีกแบบหนึ่งนะคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยโอ้โหฉลามฉลามเรียบร้อยครับผม ฉลามขึ้นบกแล้วก็ตายนะคุณผู้ชมแหม คิดยังไงกันครับเนี่ยโอเคใกล้ถึงแล้วนะครับผมด้านหน้าเราก็ถึงบริเวณ Redwood แล้วนะครับผมแล้วเราก็จะได้รู้กันแล้วนะว่าตัวที่ผมต้องการจะจับเนี่ยมันคือตัวอะไรนะคุณผู้ชมเอาล่ะคุณผู้ชมผมถึงแล้วนะครับผมสำหรับป่า Redwood นะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นขอเทียบท่าดีๆก่อนนะคุณผู้ชมจะได้หนีกลับออกทะเลง่ายๆนะ ที่แห่งนี้เลยครับผมที่เป็นจุดที่เราตามหานะโอเคตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่ Redwood เต็มตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยเราน่าจะเจอ Redwood กันนะครับผม เมื่อกี้เนี่ยผมเอาของมาเก็บไว้เต็มตัวเลยนะเดี๋ยวเอาคืนก่อนนะคุณผู้ชมอุ้ย โอ้โหโหโหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ในน้ำไม่ปลอดภัยนี่ครับผมโอ้โห เจ็บมาก เมื่อกี้ผมเอาของบางอย่างใส่ตัวมาแล้วหนักมากเพราะว่าผมกลัวจะ ตายกลัวกลัวเรือจะแตกนะผมเลยเอามาเก็บไว้ที่ตัวเป็นการกันเหนียวไว้ก่อนอุ้ยตอนนี้เหมือนเรือผมจะโดนโจมตีนะเนี่ยจากใครก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน มันตีอะไรของเราเนี่ยไอปลากระเบนแน่เลย ตีหมดนะครับผมนี่มาพี่เลนกับเรือของผมไม่ปล่อยไว้เด็ดขาดมาอีกตัวไหมมาอีกตัวไหมโอ้โหมาเป็นฝูงเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยเอาหายไปแล้วนะครับผมไปเราขึ้นเกาะกันดีกว่านะครับผมไปออกผจญภัยกันดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้ลูกดอกผมก็พร้อมแล้วนะครับผมในการที่จะไปจับไดโนเสาร์ แล้วตอนนี้ผมกำลังดูดเลือดอยู่เรื่อยๆนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเลือดผมไม่รีนี่ก็ไม่แปลกใจนะมันจะเอาไว้จับค้างคาวนะครับผมโอ้เหมือนผมจะเจอ airdrop สีม่วงด้วยนะเนี่ยแต่ว่าอยู่ค่อนข้างไกลเลยนะคุณผู้ชม มาเดี๋ยวไปเก็บ airdrop เอาฤกษ์เอาชัยหน่อยละกันนะครับผม มาเปิดกล้องกันเลยครับผมเห็นตัวอะไรเด็ดๆบ้างไหม เหมือนจะมี raptor นะครับผมอันนี้ตัวอะไรวะน่ะอ๋อเป็นพวก เทโลไบนะครับผม ตรงนี้นี่อาจจะมีไดโนเสาร์แปลกๆค่อนข้างเยอะนะ มา ฆ่าตรงนี้ก่อนเลยครับผม ผมจะเอาชุดชิตินนะคุณผู้ชม มาเลยมาให้หมด มาให้หมดทุกรุ่น โอ้โหโห เวลามันตายเนี่ยมันจะกระจัดกระจายแล้วหาศพยากนะคุณผู้ชมนี่แหละคือความน่ารำคาญของมัน มานะผมออกเดินทางกันเลยดีกว่า โอ้โห ตรงนี้คือหุบหุบเหวนะครับผม แต่ว่าผมไม่กลัวหรอกเพราะผมมีพาราชูตนะคุณผู้ชม โอ้โห ด้านล่างนี้อย่าได้ลงไปเด็ดขาดเลย โอ้โห ดูใต้น้ำนั่นสิ landing อย่างปลอดภัยนะครับผม แต่ต้องอย่าเข้าไปยุ่งกับเทริซิโนซอรัสครับ เดี๋ยวจะซวยเอานะ เปิดเลยครับผม อือหือ ของเกลือนะ เฮ้ยเฮ้ยคอมปี้ อ่า ตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับผม มันช่วงกลางคืนนะผมก็เลยปรับแก๊ปมาหน่อยละกัน เคลียร์พื้นที่ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มาถึงก็โดนรับน้องอย่างเลือดเย็นเลยนะครับเนี่ย คอมปี้ก็เอาเลือดเขาด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชม โอเค เคลียร์ไปก่อน โห ดีนะ อัพ stat มาดีเนี่ยคุณผู้ชม มาขอจับลิงหน่อยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวอีกครึ่งหลอดนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม ได้ผู้ร่วมเดินทางมาอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมสำหรับเจ้าลิงจ๋อตัวนี้นะคุณผู้ชม นี่ น่ารักมากเลย ไปลุยกันต่อเลยครับผม เปิดกล้องให้เห็นชัดๆนะ ด้านหน้านี้เนี่ยแหละที่เราจะถึงโซนป่า Redwood กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอแวะกินน้ำเล็กน้อยนะในตัวแล้วเนี่ยหมูนะครับผม ไปเข้าป่า Redwood กันเลยครับผม โอ้ผมเจอไดโนเสาร์ที่มีประโยชน์ที่สุดในเกมแล้วนะครับผม นั่นก็คือ Moschops นั่นเองนะคุณผู้ชม มันฟาร์มของได้ค่อนข้างหลากหลายนะผมจับเก็บไว้แล้วกัน โอเค มา เราใช้ Moschops เป็นพาหนะในการผจญภัยที่นี่แล้วกันนะครับผม อยู่คนเดียวเนี่ยมันค่อนข้างจะน่ากลัวนะคุณผู้ชม มีตัวนี้ไว้นี่ก็อุ่นใจนะ เพิ่มน้ำหนักไปก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ damage หนักๆเลย แล้วก็ speed นะครับผม ประมาณนี้ ฟาร์มค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับ Moschops เนี่ย โอ้โห ตีแรงมากคุณผู้ชม มา ผมจะเพิ่ม stat ไปเลยแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้ damage หนักๆหน่อยนะ โอเค แล้วก็ที่เหลือครับผม speed ไปเลย เราจะเอา Moschops ไปแว้นนะครับผม มาดูซิว่าจะวิ่งเร็วขนาดไหน โอ้ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย มาดูกันดีกว่า หน้าจอจะแดงๆเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่า Moschops เรามันรีเลือดอยู่นะคุณผู้ชม แพ็คคิ เออ เอาหน่อยนะครับผม ไป ขึ้นสู่โซนป่า Redwood กันเลยครับผม ยังไม่ทันไรเนี่ยก็เจอตัวแล้วนะครับผม เจอตุ่นนะ ตุ่นปากเป็ดแฮร์รี่ เรียบร้อย ได้ได้พืชมาด้วยครับเนี่ย ว่าผมปล่อยมันเก็บไว้ในบอลก่อนแล้วกันนะครับผม ให้มันได้ไปฮิวเลือดตัวเองนะคุณผู้ชม เข้ามาเลยจ้า แล้วก็ได้อะไรมาบ้างเนี่ย เอาเบอร์รี่มานะผม อะไรที่มีประโยชน์เก็บมาก่อน เนื้อน่องนะครับผม ไม้แท้ไฟเบอร์ โอ้โห ไฟเบอร์ได้เยอะมาก มาโจหนังนะครับผม แล้วก็พวกนี้ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน โอเค ไปดูกันต่อเลยครับผม โอ้ เจอดิสซิสมีนะครับผม ตัวใหญ่มากเลย ไปเราก็เก็บ rune กันก่อนดีกว่าคุณผู้ชม เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับผมสำหรับไดโนเสาร์ที่ผมตามหาอยู่เนี่ยนั่นก็คือตุ่นปากเป็ดบินได้นั่นเองคุณผู้ชม เอาผมก็ stamina ไปเลยแล้วกันนะ stamina น้อยมากตอนนี้เนี่ย ไปครับผมลุยกันต่อทางนี้น่าจะไปต่อได้นะอาจจะมืดนิดนึงนะคุณผู้ชม โอ้โห ไปต่อได้ก็แย่แล้วนะเนี่ยโอเคต้องมีตัวช่วยนะครับผมเป็น foundation ในการปีนนั่นเอง ไหวไหมเนี่ยโอเคได้อยู่นะครับผมปาลุยกันต่อ โอ้เจอหมีแล้วครับผมตัวแล้วเนี่ยหอยทากนะ กินเค้กนะครับผมตัวนี้เนี่ยแต่ว่าถ้าฆ่าเนี่ยจะได้ organic polymer หรือเปล่า โอเคลองฆ่าดูแล้วกันนะครับผม อ้าวไม่ได้นะผมได้เป็นชิตตินมาแทนไม่เป็นไรนะชิตตินแล้วก็ต้องการอยู่พอดีเลย มาดูด้านบนกันต่อผมครับไฟเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่มืดเกินไปนะ ถึงแม้ว่าจะมีแกมมาแล้วก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผมโอเคถือไฟขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมด้านหน้าของเราเนี่ยนั่นคือเมกาโลเซรอสนะครับผมเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะซึ่ง ยังไม่เอาละกันนะครับผม จริงๆก็อยากจับแต่ว่าลูกดอกเรามีจำกัดนะอุ้ยเจอ Terror Bird ด้วย เราจะจับตัวที่เราต้องการก่อนอันดับแรกนะผมอุ้ย Terror Bird นะครับผม ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง สัตว์กินเนื้อเรายังไม่อยากยุ่งตอนนี้นะครับผม เรามาตามหาตัวที่จะเป็นพาหนะในการบินของเรา เจ้าตุ่นปากเป็ดแฮร์รี่นะครับผมอยู่ไหมเนี่ย มันเกิดที่นี่เยอะนะครับผมหาไม่นานเดี๋ยวน่าจะเจอแล้วแหละ อุ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โห นี่มันฝูงคอมปลีนะครับผมเอาหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชม มันบังอาจมาไล่ตามเราแบบนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชม โอเคเคลียร์ไปก่อนอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ไมโครแรปเตอร์นะครับผมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โหไม่เป็นมิตรด้วยนะคุณผู้ชม ฆ่าเลยนะ drop อะไรบ้าง โอเค drop ของทั่วไปปกติเลยนะอันนี้พาราเซอร์นะครับผม อุ้ยโซนนี้เนี่ยมีไดโนเสาร์ค่อนข้างเยอะเลยนะ มีเมกาโลเซรอสตัวเมียด้วยนะครับผมมีเปโกมัสแตกด้วย ไปก่อนละกันนะครับผมขึ้นสู่โซน Redwood ด้านบนกันเลยดีกว่าผมเจอ airdrop สีทองนะครับผมเดี๋ยวลองเก็บหน่อยละกันนะน่าจะได้ของดีอยู่นะคุณผู้ชมรอบนี้โอ้โคตรเกลือเลยนะครับผมแหมได้บูปินกากๆมาอีกแล้วนะสำรวจกันต่อครับผมเรายังไม่เจอเจ้าตุ่นปากเป็ดที่เขาว่ากันเอาไว้เลยนะครับเนี่ยว่ามันจะเกิดที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวก่อนโหตรงนั้นอันตรายมากคุณผู้ชม เหล่าสัตว์ล่าเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ยังไม่เจอเจ้าตุ่นที่เป็นมิตรเลยนะเนี่ย ไปไปกันต่อนะครับผมอุ้ย นกมาเกิดเยอะมากตรงนี้เจอแก๊ง Terror Bird ด้วยนะครับผมมากันแบบเป็นแพ็คขี้เลยนะครับผมมีสามตัวนะผมเจอของดีด้วยคุณผู้ชมผมเจอน้ำผึ้งนะครับผมเป็นของที่หายากเอาแล้วร้อยเอาจับได้เฉยเลย เอามามามาเออเออมันขโมยอะไรไปวะเนี่ย มีคนขโมยของนะครับผมเออฆ่าเลยละกัน ขออนุญาตเก็บน้ำผึ้งก่อนนะครับผม มาดูนะว่าจะตายหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชม น้ำผึ้งอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเจอแล้วนะครับผม เก็บแล้ววิ่งเนื้อผม เหมือนจะไม่มีผึ้งด้วยนะเนี่ย ไปกันต่อดีกว่านะครับโอ้เจอแล้วนะครับผมเจ้าตัวเม่นเอ้ยตุ่นปากเป็ดบินได้นะโอ้บินไปนู่นแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็มีคาโน่โดนหมีเขมือบอยู่ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวกับผมต้อง landing ก่อนนะคุณผู้ชม landing ดีๆนะเดี๋ยวจะเจ็บตัวนะ ฆ่าพวกมดแมลงพวกนี้ก่อนนะครับผม มาอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยมันมีพิษด้วยโอ้โหอันตรายมาก มดพิษนะครับผม อันนี้อีกกองหนึ่งนะผู้ชมโอเค ฟาร์มมาด้วยนะครับผม ไปหาเจ้าตัวนั้นกันดีกว่าไม่รู้ไปไหนแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นบินอยู่นะครับผมหวังว่ามันจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมอ่าเจอแล้วนะครับผมกินอะไรวะเนี่ย ต้อง Tameable แบบ เค โอ นะครับผม ดูเหมือนว่าจะไม่ได้จับยากซะด้วยนะเนี่ยมาผมใช้เป็นลูกดอก ลูกดอกอันนี้ก่อนละกันนะครับผมสามนัดไม่รู้จะพอป่ะนะ ผมอยากใช้ลูกดอกหนักเพราะว่ามันค่อนข้างจะแพงนะคุณผู้ชมมา เพราะมันค่าศพแค่หกร้อยเท่านั้นเองนะ ไปเลยหกร้อยนี่ครับผม อย่าหนีนะเฮ้ยหนีไปแล้วนะครับผมโอ้โหบินไกลด้วย ไล่ตามกันดีกว่าคุณผู้ชม โอ้ยบินไกลมาก ไปนู่นเลยนะครับเนี่ยมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโดนไปหนึ่งนัดเดี๋ยวมึงบินหนีมึงบินหนีโอ้โหล่อนหนีไปแล้วนะครับผมโอ้โหหนีมาอยู่นี่เลยนะครับเนี่ยโคตรไกลมาผมว่าต้องเล่นของหนักแล้วผมขี้เกียจวิ่งไล่มาแล้วนะคุณผู้ชม มาต้องจัดของหนักดอกเดียวน่าจะร่วงนะครับผม เออเรียบร้อยครับผม โอ้แล้วโดโด้เต็มเลยนะตรงนี้เนี่ย จับกันเลยดีกว่านะครับผมกินอะไรเนี่ยกินเนื้อนะโอเคได้เลย เอาไปสักห้าอันก็จะติดแล้วนะคุณผู้ชม เม็ดเอ้ยเออน่องเดียวก็น่าจะอยู่แล้วแหละแต่ผมเอาไปเผื่อๆไว้ก่อน เอาเลยนะครับผมกินให้อร่อย ระหว่างนี้ก็เดินเล่นแถวๆนี้ไปก่อนนะครับผม อันนี้ก็แพ็คคีไรโน่นะครับผม Tameable เค โอ จับตัวนี้ได้เลยละกันนะครับผมไหนๆก็มาแล้วนะคุณผู้ชมมา ค่าสลบพันหกเออ หนึ่งดอกนะครับผมเป็นไงบ้างเจ็บไหม โอ้ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอ่าเรียบร้อยหลับแล้วนะ แล้วโดโด้จะร้องกันทำไมนะครับเนี่ยมาให้อาหารกันเลยดีกว่า อ่าเอามาโจไปสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพามอสช็อปมาฟาร์มเวลเล่นหน่อยละกันนะครับผมที่อยู่ในบอลมานานน่าจะ ไม่ได้พักเหนื่อยเลยนะ ไปเลยโอเค มา ลองเอามาฟาร์มเล่นเล่นดูนะครับผม ฟาร์มไม้ก็ได้เอ้ยฟาร์มแทสก็ได้นะครับผม ฟาร์มเนื้อก็ดีเหมือนกันโอเคจับได้แล้วนะครับผมสำหรับ แหมะวิงนะครับผมไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันนะขอเรียกว่าตัวแหมะวิงแล้วกันนะครับผม เอาเดี๋ยวก่อน เอาแหมะวิงขี่ไม่ได้เหรอเนี่ยเอาละฮะเหมือนเจ้าตัวแหมะวิงเนี่ยจะไม่สามารถขี่ได้เพราะว่า engram ไม่มีนะครับผมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวใน part หน้าเดี๋ยวผมไปลง mod engram มาเพิ่มแล้วกันนะครับผมให้มันสามารถมีที่ขี่ไม้ craft ได้นั่นเองนะงั้น part นี้ก็อาจจะไม่ได้ขี่เจ้าตัวแหมะวิงนะครับผมต้องขออภัยจริงๆเลยคุณผู้ชม แต่ Pachyrhino เนี่ยมีแน่ๆนะครับผมแต่ว่าต้องรอมันจับได้ก่อนนะตอนนี้ผมก็เอา mod shop มา ยืดเส้นยืดสายไปก่อนนะครับผม เป็นก็ตอนนี้อะไรเอาอาหารหมดเหรอ น่าจะหิวเลือดอยู่นะครับผมเอาเจ้า Pachyrhino มันตื่นนะครับผมแม่ทรยศกันมากๆเลยนะเนี่ย แปลว่ามันค่าสลบลงเร็วมากๆเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมปกติไม่เคยเจอไดโนเสาร์ที่ จับไม่ได้ภายในการหลับครั้งเดียวนะเนี่ยคุณผู้ชมต้องเปลืองยาสลบอีกแล้วเหรอเนี่ยแต่ผมมี biotoxin อยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ หนอค่าสลบมันลงเร็วนะคุณผู้ชมน่าจะต้องคอยดูแลหน่อยนะตัวนี้เนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Pachyrhino นะมาเรามาลองขี่มันกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม ดูซิว่าจะฟาร์มเบอร์รี่ได้ดีขนาดไหนนะกดวิ่งปกติไม่มีอะไรผมกด คลิกซ้ายเป็นการตีคลิกขวานะครับผมสะบัดแก๊สนั่นเองนะเอาไว้หนีนะคุณผู้ชม มาเราไปลองฟาร์มกันดีกว่ากดตัว C อ่ะไม่มีอะไรตัวเองไม่มีอะไรนะครับผม โอเคถือว่าใช้ได้อยู่เรามาลองฟาร์มมันดีกว่าผมเน้นๆจับมาฟาร์มตัวนี้เนี่ยโอเค ถือว่าผ่านอยู่นะครับผมการเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างจะพลิ้วมากเลย โอเคผมเพิ่มน้ำหนัก stamina ไปก่อนละกันนะครับผม damage เลือดสักเล็กน้อยนะครับผม โอเคประมาณนี้มาเดี๋ยวลองฟาร์มดูซิ โอ้ยดีเลยนะครับผมเวลาตีไม่ต้องหยุดด้วยฟาร์มง่ายนะอย่างเงี้ย อ่าได้เบอร์รี่มาเยอะมากเลยเพิ่ม speed ไปเลยครับผม แล้วก็ damage โอเคประมาณนี้ จัดว่าผ่านนะครับผมสำหรับ Pachyrhino นะโอเคได้กันใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใน part หน้าเนี่ยเราจะมาจับหรือว่าผจญภัยอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวใน part หน้าเดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อนะครับผมสวัสดีครับ